สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมา รีวิวขนม จากฮ่องกง มันจะมีสองอย่าง อันนี้แกะออกมาจากถุงมันนะคะ ถุงมันจะเป็นถุงใหญ่ๆ But they shy, but they'll be wonderful, sure, yeah. มันคืออะไรไม่รู้นะคะก็ อันนี้จากฮ่องกง เป็น Hello Kitty ขอกินอ๋อ Hello Kitty ก่อน ว่ากันว่านะ แบบแบบ ที่ว่าแหละ คือแบบไปเที่ยวฮ่องกงมา แล้วอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงหรอกก็มาพูดเล่นๆหลอกๆเฉยๆ เจอ ผู้ ตำรวจเป็นผู้ชาย มาแบกมาแบกขายอะ
สวัสดีค่ะ
มาแบกขายของอะยังไม่ได้อาบน้ำจะมาออกกล้องได้ยังไง
เอ้า พี่แบมแบมเนี่ยนี่ขนมใหม่นะนี่
เอาชิมไหม จะให้คนมาเป็นหนูทดลองชิมเอาชิมดู
อุ้ย
ใครยังไม่ได้อาบน้ำเลย สิบโมงจะเที่ยงแล้ว ลองสีชมพูนะ นี่เขาก็จะเป็นแบบว่า เป็นอะไรอ่ะ มันเหมือนของ
มาค่ะ
ก็อร่อยนะคะแต่ฟ้าเรากินกินสีนี้ก่อน หวานหวานนี่ชอบกินเหลือเกิน ไปฟ้าไปหาเก้าอี้มานั่งแบบ หมดไปแล้วต่อไปนี้ ชอบกิน เดี๋ยวจะกินให้ ความจริงอันนี้นะคะมันมีออก มีหลายรสนะ
มีหลายรสด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้รส บังการี
มังการีเหรอ ขานูน
ให้หนูไม่กินนะ
กิน
เดี๋ยวหนูจะกินไม่หมดนะ
มันกระลุ่งกระล่างเรื่อย
เราเอาไปทิ้งให้เบียมเลย รสบลูเบอร์รี่ อันนี้รสอันนี้แปลกสุดเลยนะ รสอะไรอ่ะในนา ในนาบะเขียวอ่ะ <laughs> รสในนา
มีรสองุ่นเหรอ
เหมือน เหมือนเหมือนเพื่อนแบบเลยอ่ะ
อืม
บอกจริงนะอันนี้ที่ฮ่องกงเขาจะไม่มีภาษาไทย คือใครจะมาปั๊มประเทศเขาก็ไม่ได้ เราจะมากินรส สองรสนี้นะคะ
ไม่อยากกินรสลอลลี่
ในหนา พารสในหนาไป
เจ้ารสนี้
เชิญค่ะคุณในหนาจะกินเหรอไม่
แล้วรสบูมลี่เหรอ เอาอยากกินรสบูมลี่
ไม่หนูกินไม่หมดอีก
เอาพี่แบมแบมนี่หนูกินหมดแล้วนะนี่อันเนี้ย
เอาไปกิน ถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวเจอนะ โอเค จะกินรสบลูเบอร์รี่รส
โอเค
ชื่อมันเลยยากจังวะ ฮังการีค่อยไปที่อื่น
เราบูลี่
บลูเบอร์รี่ก่อนนะคะ
บูลี่ก็โอย
โอ้โหเอ้ย
โอ้โห
นี่นะคะ ดูสินี่แกะท่าไหนกินเลย ต้องกันนะ ยืดด้วย
อาชา
คนยังไม่อาบน้ำไม่ถ่ายเลย
อืมพี่แบมไม่ให้หนูถ่ายเลยถ้าถ้าหนูมี ไอแพด มาดูหนูจะดูอันเดียวหนูก็ถ่ายรูปกิน
อืม อืม
อร่อย
พี่บอกคลิป เอาคลิปที่ยังถ่ายกับหนูว่าจะลง YouTube
ไม่
แน่ ไม่กินเดี๋ยวได้ดู
อะไร จะกินรสบลูเบอร์รี่
เดี๋ยวได้โดนแกะแล้วไม่กินเนี่ย กินให้หมดนะ ใครบอกให้แกะ
แบบก็อ้วก
แต่เขาอ้วนเพื่อน
ไม่พี่แบบอ้วนก่อน พี่แบบยามไม่บ้วย
พี่ยังไม่แกะกินหรือไม่กินก็ได้ถ้ายังไม่แกะ
เห็นไหมมันก็จะหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
กินอย่างนี้
เอา
ก็หนูแกะเอง
เรือมันกัดก็ พ่อย พ่อยพ่อยพ่อย
อันนี้รสอะไรนะฮังการีใช่ไหม
อันนี้เจ้า
อะยังไม่อาบน้ำไม่ต้องมาถ่ายเลย
พี่แบบนี้หนูถ่ายด้วยหนูก็รีบกลัว
มากินเร็วๆนี่
ไม่พี่แบบไม่ให้หนูถ่ายกล้องด้วย
เฮ้ย
แล้วก็หันหน้าหนีหนูก็ไม่กิน
ไม่รู้จักมา แม่ไม่รู้จักมาเข้าเองก็บอกว่าอุ้ยไปดีกว่าอยู่นั่นแหละไม่เห็นมาเข้าเลย
พี่แบบมาแบบมาให้หนูถ่ายรูปด้วยหนูบ้านหนูกดก็ได้
พูดตอนไหน
ก็พี่แบบไม่ให้หนูถ่ายกล้องอันนี้อ่ะ
พี่แอมพูดตอนไหน
ก็ตอนที่หนูกินอยู่อ่ะหนูไม่เห็นจะตั้งใจกินเลย
พี่แอมบอกว่าไม่ไม่อาบน้ำ
อ้าวถ้าหนูอาบน้ำหนูจะไม่ถ่ายกล้องค่ะพี่แบบถ้าพี่แบบไม่ให้หนูถ่ายกล้องด้วย
เก็บไปทิ้งเลยนะ มามานั่งแทนพี่แอมอยู่มาพี่แอมจะไปทิ้ง มามานั่งแทน ทิ้งด้วยนะเธอแกะทิ้งด้วยนะ
ไม่มันไม่ใช่ของ เนื้อของพี่แบ มาของหมู
ลิง
ว่ามันยัง
เปื้อนแล้วใครแกะล่ะใครแกะเปื้อนล่ะ งอนค่ะ
ว่าจะดูกล้องของหนูดีกว่า นี่อยากถูกต้องกับที่แบบ ไม่เอา ไปแรกของคุณให้ดีกว่า
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายเจ็บคอพูดไม่ดังเลย